สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง KP Mama คลิปนี้จะเป็นการสปอยซีรีส์เรื่อง Confession ฆาตกรรมคำลวง เป็นภาพยนตร์แนวปริศนาและระทึกขวัญที่รีเมคจากหนังเรื่อง The Invisible Guest ของสเปน เล่าถึงชายคนหนึ่งที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมห้องปิดตาย เขาต้องการจ้างทนายที่มีอัตราการชนะ 100% ว่าความให้ เพื่อพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของตัวเอง นำแสดงโดยโซจีซอฟรับบทเป็นยูมินโฮ CEO ของบริษัทไอทีที่ตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรม คิมยอนจินรับบทเป็นยังชินแอ ทนายความที่มีอัตราว่าความชนะ 100% นานารับบทเป็นคิมเซฮี ชูรักของยูมินโฮ เปิดเรื่องมายูมินโฮพระเอกของเรื่องตกเป็นผู้ต้องสงสัยในคดีฆาตกรรมคิมเซฮี เขาได้รับการปล่อยตัวหลังจากหมายจับถูกเพิกถอน ทางอัยการเล็งหาหลักฐานเพิ่มเพื่อออกหมายจับใหม่ ส่วนพระเอกเขากำลังพิจารณาหาทนายมาว่าความให้ ภาพตัดไปที่ทนายยังชินแอ เธอกำลังเดินทางไปยังบ้านกลางป่าเพื่อไปพบกับพระเอก แต่เธอบอกว่าหลังจากได้ฟังเรื่องทั้งหมด ฉันจะตัดสินใจอีกทีว่าจะรับทำไหม และฉันได้ยินมาว่าอัยการได้หลักฐานสำคัญมาแล้ว อาจจะออกหมายจับใหม่ตอนเช้ามืดนี้ก็ได้ พระเอกบอกแต่ผมไม่ได้ฆ่าเธอ คำให้การของคุณมีช่องโหว่เยอะเกินไป ขอฟังเรื่องตั้งแต่เริ่มนะคะ คุณคบกับคิมเซฮีมานานแค่ไหน ปีครึ่งครับ แต่จบกันไปแล้ว แล้วไปพบเธออีกทำไมคะ เขาเล่าให้ฟังว่าผมถูกข่มขู่ให้จ่ายเงิน1 ล้านเหรียญ ไม่งั้นพวกเขาจะแฉเรื่องชู้ ตอนที่ผมไปเช็คอินที่ห้อง 514 พนักงานบอกมีคนขึ้นไปรอที่ห้องนั้นแล้ว ซึ่งก็คือเซฮี พวกนั้นบอกให้เรารออยู่ในห้อง เรารออยู่ประมาณ1 ชั่วโมง ก็เห็นว่ามีตำรวจมาที่โรงแรม เขาจึงชวนเซฮีหนีออกไปจากห้องนี้ แต่จู่ๆพระเอกก็โดนผลักจนหัวกระแทกกระจกและสลบไป เขาฟื้นขึ้นมาตอนที่ตำรวจมาเคาะห้อง ก็เห็นเซฮีนอนเสียชีวิตอยู่บนพื้น และมีเงินสดกระจายอยู่ทั่วห้อง เขาจึงร้องเรียกให้ตำรวจเข้ามาช่วย ทำให้เขาตกเป็นผู้ต้องสงสัย แต่เขาบอกกับตำรวจไปว่าผมไม่ได้ทำ มีคนอื่นมาที่นี่ แต่จากรายงานของตำรวจแม่บ้านที่อยู่หน้าห้องบอกว่าไม่มีใครออกมาจากห้องนั้นเลย แถมยังมีโซ่คล้องประตูอยู่ รวมถึงหน้าต่างก็ถูกล็อกจากด้านใน ทนายถามถ้าคำให้การของคุณเป็นเรื่องจริง งั้นคนร้ายหายตัวไปเฉยๆหรอ ผมไม่รู้คงมีคนอยู่ในห้องตั้งแต่แรกแล้ว มีคนใส่ร้ายผม แต่เธอบอกว่าจากคำให้การของคุณ คุณเป็นคนเดียวที่เห็นบุคคลที่3 แบบนี้คุณเป็นคนร้ายแน่นอน พระเอกก็ยังยืนยันว่าผมไม่ได้ทำจริงๆ สักพักมีคนโทรเข้ามาหา ทนายยังบอกว่าทางอัยการมีพยานในที่เกิดเหตุ จะเป็นไปได้ไงครับ คุณก็บอกว่าเป็นคดีในห้องปิดตายนี่ ถูกต้องค่ะ คดีฆาตกรรมเซฮีไม่มีทางมีพยาน และพยานคนใหม่นี้ไปเห็นคดีไหนเข้า ปกติแล้วลูกความของฉันจะมี2แบบ 1 คือสารภาพและให้ความร่วมมือ 2 คืออยากพ้นผิดโดยไม่ให้มือต้องแปดเปื้อน พร้อมกับเอารูปเด็กผู้ชายคนหนึ่งให้เขาดูที่เป็นผู้เสียหาย เขารีบเบือนหน้าหนีทันที ทำให้ทนายรู้ว่าคุณรู้จักคนคนนี้แน่ๆ พยานคนใหม่ที่ว่าเกี่ยวข้องกับคดีคนหายคดีนี้ใช่ไหม ฉันจำเป็นต้องรู้ทุกอย่างเพื่อโต้แย้งคำให้การของพยานถ้าคุณยังมัวเสียเวลาแบบนี้ต้องโดนจับแน่นอนย้อนกลับไป2 เดือนก่อนในบ้านกลางป่าแห่งนี้พระเอกโทรคุยกับภรรยาว่าเขากำลังอยู่ที่ปูซานที่งานสัมมนาพอเสร็จงานแล้วจะรีบกลับซึ่งจริงๆแล้วในห้องมีคิมเซฮีชูรักของพระเอกนอนอยู่บนเตียงแต่ด้วยความที่พระเอกยังไม่ส่างเมาเขาจึงบอกให้เซฮีเป็นคนขับรถกลับตอนที่ขับรถออกมาจากบ้านแล้วเซฮีบอกเธอลืมกำไลไว้ที่บ้านแต่เขาบอกเดี๋ยวผมเอาไปให้ครั้งหน้าพวกเขาขับมาเรื่อยๆเขาบอกกับเซฮีว่าผมเหนื่อยเหนื่อยกับการโกหกเธอพยายามบอกไม่เป็นไรแค่เราอยู่ด้วยกันก็พอทั้งคู่ก็เถียงกันนิดหน่อยเธอเลยถามไปว่าคุณอยากจบหรอเขาก็ไม่ปฏิเสธพอหันหน้ากลับมามองทางมีกวางเดินอยู่บนถนนทำให้เธอต้องหักหลบจนข้ามไปอีกเลนแต่เลนนั้นมีรถอีกคันสวนมาต่างคนต่างหลบคันของพระเอกสามารถบังคับรถได้อยู่แต่รถอีกคันชนเข้ากับก้อนหินข้างทางเต็มๆพวกเขาลงไปดูที่รถคันนั้นคนขับหมดสติมีเลือดไหลที่หัวและเห็นว่าโทรศัพท์กำลังแชทอยู่กับคนอื่นพระเอกกำลังจะโทรแจ้งความแต่เซฮีบอกไม่ต้องเราไม่ได้ชนเขาซะหน่อยเขาชนก้อนหินแถมยังคุยแชทอีกด้วยถ้าคุณแจ้งตำรวจเราพังกันทั้งคู่แน่ตอนนี้ไม่มีใครเห็นเราขับไปเลยดีกว่าแต่ว่ารถของพวกเขาดันสตาร์ทไม่ติดจนมีรถกระบะคันหนึ่งขับมาเซฮีตัดสินใจวิ่งไปที่รถอีกคันดับรถและเอาคนเจ็บนอนลงเธอวิ่งกลับมาหาพระเอกพร้อมกับใบประกันทำทีว่าตัวเองขับรถคันนั้นและกำลังคุยกันเรื่องอุบัติเหตุทำให้คนขับรถกระบะไม่ได้ผิดสังเกตอะไรแต่จู่ๆโทรศัพท์ของคนเจ็บก็ดังขึ้นมาเธอบอกคงเป็นบริษัทประกันและเดินไปที่รถกดปิดเสียงและทำทีเหมือนคุยโทรศัพท์กับประกันพอวางสายเธอก็เก็บโทรศัพท์เครื่องนั้นใส่ในกระเป๋าเสื้อไว้ทนายถามคุณแน่ใจนะว่าพยานไม่เห็นศพผมไม่ได้อยู่ใกล้ๆเลยได้แต่เชื่อคำพูดของเซฮีนะครับพยานคนใหม่ของอัยการคือคนที่ขับรถกระบะคันนั้นหรอเหมือนจะเป็นแบบนั้นค่ะแล้วทั้งคู่ก็เอาคนเจ็บใส่ท้ายรถพระเอกบอกเราไม่ได้ขับชนเขาเรายังแจ้งความได้นะแต่เซฮีบอกเอารถคันนี้ไปทิ้งก็จบแล้วส่วนเรื่องเราก็จบกันอย่างที่คุณต้องการซึ่งพระเอกเป็นคนขับรถคันนั้นไปทิ้งหลังจากทิ้งรถคันนั้นไปแล้วเซฮีก็ขับรถมารับผมแต่ว่าเธอดูแปลกๆไปพอระหว่างที่รอช่างมาซ่อมรถก็มีคุณลุงคนหนึ่งขับรถผ่านมาและลงมาช่วยดูรถว่าเป็นอะไรเพราะเขาเปิดร้านซ่อมรถอยู่ด้วยเธอดูมีพิรุธแค่จะให้เปิดกระโปรงรถก็หาที่เปิดอยู่ตั้งนานเธออ้างว่าเป็นรถพี่สาวฉันนะคะหลังจากตรวจดูอาการรถสักพักเขาคิดว่ากล่องควบคุมไฟฟ้าคงรีเซ็ตจึงจำเป็นต้องลากไปที่อู่ของเขาซึ่งอาจจะใช้เวลาสักชั่วโมงหนึ่งคุณลุงเจ้าของร้านซ่อมรถนี้ชื่อว่าฮันยองซอกเขาบอกกับเซฮีว่าผมก็ไม่ใช่คนแถวนี้เหมือนกันแต่ย้ายมาอยู่ที่นี่ตอนภรรยาผมป่วยทำคีโมครบหมดแล้วเธอย้ายมาอยู่นี่แล้วดีขึ้นนะถึงขนาดกลับมาทำงานได้ด้วยเธอเป็นนักข่าวท้องถิ่นถ้าเธอไม่ป่วยป่านนี้คงได้เป็นผู้ประกาศข่าวไปแล้วพอมาถึงที่อู่คุณลุงก็ทำการซ่อมรถให้เธอจนเสร็จแต่ก่อนที่เซฮีจะกลับก็มีคนโทรมาถามหาลูกชายของคุณลุงเขายังไม่ถึงหรอโทรศัพท์ก็ไม่รับแต่คุณลุงบอกว่าเขาออกไปแล้วนะพอวางสายเขาก็โทรหาลูกชาย ซึ่งเป็นจังหวะเดียวกับที่เซฮีเห็นรูปของลูกคุณลุงเป็นคนเดียวกับคนที่ขับรถชนก้อนหินทำให้โทรศัพท์ของลูกชายที่อยู่ในเสื้อของเธอสั่นขึ้นมาเธอตกใจและรีบเอาไปวางไว้ใต้หมอนคุณลุงจึงคิดว่าลูกชายคงลืมเอาโทรศัพท์ไปนี่เองพอเซฮีมารับพระเอกเธอบอกฉันมีแผนอยู่แต่ฉันทำเองไม่ได้เธอเล่าแผนให้ผมฟังแต่ผมไม่อยากเชื่อเลยว่าเธอจะคิดได้เร็วขนาดนั้นสายตาของเธอทำให้ผมกลัวเราสัญญาว่าจะเจอกันครั้งนั้นเป็นครั้งสุดท้ายแล้วเราก็แยกย้ายหลังจากนั้นทั้งสองคนก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติแต่พระเอกได้บอกกับทนายจางทนายประจำบริษัทไปว่าอยากทำลายรถคันนั้นโดยไม่ได้บอกเหตุผลอะไรทนายจึงแนะนำว่าเราถอดชิ้นส่วนส่งไปต่างประเทศเลยดีกว่าและบอกอีกว่าผมเป็นทนายของคุณถ้าต้องการอะไรก็พูดมาได้เลยผ่านไปไม่นานก็มีตำรวจเข้ามาหาพระเอกที่บริษัทพูดถึงเรื่องเด็กที่ชื่อซอนแจหายตัวไปรถของเขาก็หายไปด้วยพ่อของเด็กเจอรถคันหนึ่งจอดเสียอยู่เขาบอกว่าคนขับเป็นผู้หญิงในบริเวณที่เขาเจอรถเสียพบอะไรบางส่วนตรงกับรถที่หายไปของลูกชายแต่น่าแปลกไม่มีใครแจ้งอุบัติเหตุเข้ามาเลยทนายถามแล้วเกี่ยวอะไรกับเราด้วยพ่อของเด็กคนนั้นจำเลขทะเบียนรถได้ตรวจสอบแล้วพบว่ารถคันนั้นเป็นรถของบริษัทนี้ส่วนใหญ่แล้วคนที่ขับก็คือคุณแต่ทนายก็บอกพนักงานทุกคนใช้รถบริษัทได้และรถคันนี้ถูกขโมยไป1วันก่อนพระเอกจะกลับจากปูซานซึ่งเรื่องทะเบียนรถเรามั่นใจไม่ได้หรอกใช่ไหมว่าพ่อของเด็กจำได้ถูกต้องถ้าอยากได้ข้อมูลมากกว่านี้ก็ไปหาหมายศาลมาพอตำรวจกลับไปทนายถามพระเอกว่าแค่อุบัติเหตุเล็กๆน้อยๆทำไมต้องกังวลขนาดนี้ผมอยู่ปูซานแค่วันแรกแล้ววันที่2ลาอยู่กับผู้หญิงคนนั้นหรองั้นคุณก็ต้องหาพยานที่อยู่เขาถามอีกว่าแล้วคนที่หายไปลามีอะไรสาวมาถึงได้ไหมมีรถกระบะคันหนึ่งจำทะเบียนไม่ได้แต่จำรุ่นกับสีได้และหน้าคนขับทนายจึงบอกเดี๋ยวผมจะหาพยานยืนยันที่อยู่ให้จนเวลาผ่านไปคดีการหายตัวไปของซอนแจเริ่มมีการสอบสวนอย่างจริงจังและทางตำรวจได้เปิดเผยภาพสเก็ตของเซฮีออกสู่สาธารณะทำให้เซฮีอยู่ไม่ได้จึงโทรหาพระเอกให้ออกมาเจอกันหน่อยเธอถามว่าทำไมฉันถึงเป็นผู้ต้องสงสัยล่ะคุณบอกตำรวจว่าอะไรตำรวจบอกว่าเห็นร่องรอยอุบัติเหตุแต่ไม่มีใครแจ้งความพวกเขาเลยสงสัยใครตัดสินใจให้แจ้งความเรื่องรถหายรถหายทั้งคันไม่แจ้งความสิแปลกแล้วเซฮีก็ส่งกระเป๋าตังของซอนแจให้พระเอกเธอหยิบออกมาตอนอุ้มเขาใส่ท้ายรถทุกอย่างที่คุณต้องใช้อยู่ในนั้นบัตรประชาชนบัตรเครดิตงานถนัดคุณนี่พระเอกบอกอุบัติเหตุเป็นเรื่องสุดวิสัยแต่ทำแบบนี้คืออาชญากรรมนะแล้วตอนนี้มันยังไม่ใช่อาชญากรรมอีกหรอคุณรู้สึกปลอดภัยเพราะพ่อเขาไม่เห็นคุณแต่ฉันไม่ยอมลงเหวคนเดียวแน่พระเอกที่เป็น CEO ของบริษัทไอทีทำการปลอมแปลงธุรกรรมของคนร้ายที่ก่อคดีต้มตุ๋นผ่านโทรศัพท์ให้เชื่อมโยงกับซอนแจ เพื่อให้ตำรวจคิดว่าซอนแจมีส่วนเกี่ยวข้องกับอาชญากรรมด้านการเงิน สุดท้ายพวกเขาก็หลุดพ้นจากข้อสงสัยและประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานเป็นอย่างดี กลับมาปัจจุบันทนายจางโทรมาหาพระเอกถามว่าทนายยังเธอเซ็นว่าความให้หรือยังเล่าให้เธอฟังให้หมดเลยนะเธอไม่เคยแพ้สักคดีทำให้เธอเซ็นสัญญาให้ได้ส่วนรถกระบะคันนั้นผมเจอแล้วแต่ไม่เจอคนขับแล้วเขาก็ขอคุยกับทนายยังแต่คุยยังไม่ทันรู้เรื่องสัญญาณก็หายและสายก็ตัดไปจากนั้นพระเอกเล่าเรื่องที่ถูกแบล็กเมย์ให้ฟังมีคนส่งรูปบริเวณที่เกิดเหตุมาให้พร้อมกับคลิปเสียงที่พูดว่าราคาของการปิดปากฉันคือเงิน1 ล้านเหรียญถ้าแกพาใครมาด้วยหรือแจ้งความฉันจะแฉเรื่องการคบชู้ของแกทำให้ทนายยังทนฟังต่อไม่ได้ที่คุณคิดเรียกสิ่งนี้ว่าเป็นการแบล็กเมย์เพราะคุณอยากเก็บเรื่องซอนแจไว้เป็นความลับสินะแต่ถ้าคุณตอบคำถาม3ข้อนี้มาให้ได้สักข้อแล้วฉันจะเชื่อข้อแรกใครโทรแจ้งตำรวจก่อนคุณโดนทำร้ายที่โรงแรม 2 ทำไมคนร้ายที่แบล็กเมย์ถึงไม่เอาเงินไปด้วย 3 เขาออกจากห้องปิดตายได้ยังไงแต่คุณตอบไม่ได้เลยถ้าคุณบอกว่าเป็นการแบล็กเมย์เรื่องชู้สาวมันไม่มีน้ำหนักหรอกอย่าว่าแต่ความคิดสร้างสรรค์เลยแค่ตรรกะของคุณก็พังแล้วพระเอกถามกลับแล้วตรรกะของคุณเป็นยังไงเธอคิดว่าฮันยองซอกพ่อซองแจเป็นคนฆ่าเธอเขามีแรงจูงใจที่ชัดเจนที่สุดคือการแก้แค้นเพราะตอนที่เขาไปแจ้งความเขาคิดว่าผู้หญิงคนนั้นไม่ได้อยู่คนเดียวแน่ๆจะต้องมีคนนั่งข้างๆเธอปรับเบาะที่นั่งรถคันนั้นไม่ใช่รถเธอและขอร้องให้ตำรวจสืบเรื่องนี้ด้วยแต่พอพระเอกใส่ร้ายว่าซอนแจเกี่ยวข้องกับคดีอาชญากรรมด้านการเงินตำรวจก็เปลี่ยนมาค้นบ้านของพ่อซอนแจแทนจนทำให้ภรรยาที่รู้เรื่องถึงกับทรุดทนายยังพูดต่อว่าพ่อแม่ที่เสียลูกไปก็กลายเป็นปีศาจอยู่แล้วถ้าลูกยังโดนใส่ร้ายอีกแถมศพลูกก็หาไม่เจอคนเป็นพ่อก็อาจจะทำอะไรก็ได้เขาจึงวางแผนเพื่อตัดสินโทษคุณโดยตรงเพราะเขารู้ว่าคุณไม่มีวันพูดเกี่ยวกับคดีลูกชายเขาและทำให้ทุกคนเชื่อว่าคุณเป็นคนฆ่าคิมเซฮีในช่วง3วันที่คุณถูกสอบปากคำเขาคอยจับตาดูทนายของคุณอยู่ตลอดตอนหมายจับคุณถูกเพิกถอนเขาถึงขนาดมาพบฉันด้วยซ้ำฮันยองซอกรู้เกี่ยวกับคุณทุกอย่างแต่คุณไม่รู้อะไรเลยคุณจึงมองไม่เห็นกุญแจที่ใช้เปิดห้องปิดตายห้องนั้นเธอเปิดรูปภาพที่เกิดเหตุให้พระเอกดูและถามว่าคุณรู้จักคนนี้ไหมไม่รู้พระเอกตอบแง่อยู่แล้วคุณไม่เคยเจอแม่ของซอนแจนี่เธอชื่อว่าอีฮีจางทำงานในแผนกต้อนรับของโรงแรมทีนี้เข้าใจหรือยังว่าทำไมพวกเขาเรียกให้คุณไปที่โรงแรมนั้นยองซอกรอพวกคุณอยู่ในตู้เสื้อผ้าและภรรยาของเขาก็โทรแจ้งตำรวจพอถึงเวลาเขาก็ออกมาทำร้ายคุณและจัดการฆ่าเซฮีแล้วก็จัดฉากที่เกิดเหตุในระหว่างที่ตำรวจกำลังเดินทางมาจากนั้นเขาก็ปีนออกไปทางหน้าต่างระเบียงพอภรรยาเข้ามาในห้องพร้อมกับตำรวจเธอก็เข้าไปปิดล็อกหน้าต่างก่อนที่คนอื่นจะเห็นถ้าคุณอยากพิสูจน์ว่าคุณไม่ได้ฆ่าเซฮีคุณต้องเอาผิดยองซอกให้ได้ฉะนั้นคุณจำเป็นต้องดึงคดีซอนแจเข้ามาเกี่ยวด้วยแล้วเธอก็แนะนำพระเอกว่าวันนั้นคุณไม่ได้อยู่บนรถกับเซฮี พยานอ้างอิงของคุณยืนยันได้ว่าคุณอยู่ที่ปูซานเซฮีที่ขับรถคุณบ่อยอยู่แล้วประสบอุบัติเหตุและปกปิดเรื่องทั้งหมดด้วยตนเองจะเป็นไปได้หรอครับได้สิคนตายพูดไม่ได้เราต้องการอีกแค่อย่างเดียวเพื่อพิสูจน์ว่าทั้งหมดเป็นฝีมือเธอรถของซอนแจอยู่ที่ไหนแต่คนขับรถกระบะเห็นผมแล้วนะคำให้การไม่มีน้ำหนักเท่าหลักฐานเราทำลายความน่าเชื่อถือของเขาได้เพราะงั้นเราต้องการแค่หลักฐานที่จะชี้ชัดว่าเธอฆ่าซอนแจพอผู้ต้องสงสัยหนึ่งเดียวตายไปแล้วอัยการก็ตั้งข้อหาไม่ได้เธอต้องทำให้พวกเขาเจอสิ่งของหรือ DNA ของเธอเอาไปใส่ในรถคันนั้นแต่เขาถามไม่มีวิธีอื่นแล้วหรอที่จะพิสูจน์ได้ว่าเซฮีทำคนเดียวทนายบอกตอนนี้แหละที่ฉันจะเริ่มลังเลเวลาที่ลูกความพยายามจะหลอกฉันอยู่เรื่อยนี่แหละผมหลอกอะไรคุณ คุณพูดความจริงหรือเปล่าล่ะคุณดูจะชอบใจบทที่ฉันคิดให้แต่ไม่ว่าจะพยายามปกปิดเรื่องโกหกยังไงพอขึ้นศาลมันก็พังทลายเธอจึงถามกลับไปว่าแล้วถ้าทุกอย่างมันกลับกันล่ะทั้งตอนหยิบกระเป๋าตังค์และตอนแหกธนาคารคุณเป็นต้นคิดทั้งหมดและถ้าเธอเป็นฝ่ายที่อยากเลิกล่ะรวมถึงคนที่ขับรถไม่ใช่เซฮีแต่เป็นคุณถ้าเรื่องทั้งหมดนี้คุณเป็นฝ่ายนำเธอมันก็ลงตัวกว่าไม่ใช่หรอเพราะหลังจากเกิดอุบัติเหตุเซฮีก็เป็นโรควิตกกังวลอย่างรุนแรงและติดต่อไปหาพ่อแม่ของซอนแจบอกทุกอย่างที่เกิดขึ้นและจะบอกว่าลูกชายของคุณอยู่ที่ไหนและที่พวกเขาไม่แจ้งความหลังจากที่โซฮีโทรมาพอพิสูจน์คดีฆาตกรรมโดยไม่มีศพแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยเขารู้ว่ายังไงคุณคงไม่มีวันบอกว่าศพอยู่ที่ไหนเขาแค่หวังว่าคิมเซฮีจะช่วยหาศพจนเจอได้พระเอกบอกจริงๆแล้ววันนั้นผมไม่ได้สลบไปจนสนิทผมเห็นพ่อของซอนแจอยู่ในห้องนั้นอย่างชัดเจนแล้วทำไมคุณไม่พูดก่อนหน้านี้ทนายที่ผมไม่เคยเจอหน้าจะมาตัดสินอนาคตของผมผมก็ต้องพิจารณาเหมือนกันรูปนี้พิสูจน์ได้ผู้หญิงคนนี้กับสามีวางแผนแก้แค้นผมจะมีหลักฐานอะไรแน่นหนากว่านี้อีกทนายสวนกลับผู้หญิงคนนั้นไม่ใช่แม่ของซอนแจเธอเป็นแค่พนักงานโรงแรมฉันก็ไม่รู้จักเธอเหมือนกันในห้องนั้นไม่เคยมีบุคคลที่สามมีแค่คุณกับเซฮีแค่ฉันพูดถึงแม่ซอนแจครั้งเดียวคุณก็โกหกว่าเห็นพ่อเขาแล้วหรอถ้าคุณรู้เรื่องทั้งหมดอยู่แล้วจะแต่งเรื่องนี้ขึ้นมาอีกทำไมก็ฉันอยากได้ยินความจริงจากปากคุณไงภาพตัดไปตอนที่พระเอกมาเจอกับเซฮีที่โรงแรมผมบอกคุณแล้วไงว่าอย่าติดต่อมาสารภาพกันเถอะเราไม่ได้ฆ่าเขาซะหน่อยฉันโทรหาพ่อแม่เขาแล้วบอกทุกอย่างไปแล้วบอกพวกเขาว่ารถอยู่ที่ไหนทำให้เธอโดนพระเอกบีบคอซึ่งเธอก็บอกว่าฉันไม่สนว่าคุณจะทำอะไรกับฉันฉันตัดสินใจแล้วหลังจากที่เขาจัดการกับเซฮีเสร็จก็เอาหัวไปโขกกระจกเองทนายพูดกับพระเอกว่าพูดความจริงเถอะแล้วทุกอย่างจะง่ายขึ้นคุณฆ่าคิมเซฮีใช่ไหมใช่ผมฆ่าเธอพระเอกถามกลับแล้วแม่จริงๆของเขาล่ะฉันมั่นใจอย่างหนึ่งเธอต้องรู้สึกเหมือนคนที่ตายเพราะจริงๆแล้วเธอเองคือแม่ของซอนแจที่มีชื่อว่าอีฮีจอง หลังจากที่เธอได้รับสายเซฮีก็ตัดสินใจลุกขึ้นมาสู้ดูข้อมูลเกี่ยวกับคดีเหล่านี้และพยายามเข้าหาทนายอย่างตัวจริงเธอพยายามจะไปขอให้เธอช่วยหาลูกชายให้ทีแต่ทนายกลับบอกว่าคนพวกนี้ไม่ใช่คนที่คุณจะสู้ด้วยได้พอเธอเดินกลับไปที่รถพ่อของซอนแจก็ทำการโปะยาสลบเพื่อให้ภรรยาสวมรอยเป็นทนายยังซึ่งระหว่างที่เธอเริ่มคุยกับพระเอกทั้งหมดสามีของเธอก็แอบฟังอยู่ตลอดรวมถึงส่งสัญญาณก่อกวนตอนที่ทนายจางกำลังคุยกับภรรยาของเขาด้วยเพื่อให้ไม่งงแอดขอเรียกแม่ของซอนแจเป็นทนายยังเหมือนเดิมนะคะกลับมาปัจจุบันคุยกันถึงตอนที่เราต้องหาหลักฐานวัตถุเพื่อพิสูจน์ว่าเซฮีเป็นคนฆ่าเขาพระเอกบอกผมมีกำไลเซฮีอยู่ดีค่ะเราจะเอาหลักฐานไปใส่ที่รถว่าแต่รถอยู่ที่ไหนจมอยู่ในทะเลสาบพร้อมกับศพแถวนั้นมีหลายทะเลสาบแล้วมันที่ไหนล่ะเขายังไม่บอกและถามกลับถ้าคนขับรถกระบะมีหลักฐานล่ะเราก็จะเปิดเผยตำแหน่งศพโดยเปล่าประโยชน์อัยการไม่มีพยานหรอกพยานทุกคนต้องเปิดเผยตัวตั้งแต่2 เดือนก่อนแล้วฉันแต่งเรื่องเพื่อให้คุณสารภาพเร็วขึ้นและตอนนี้เราก็หาวิธีพิสูจน์ความบริสุทธิ์ของคุณได้แล้วด้วยหลังจากนั้นเธอก็เซ็นลงนามเป็นทนายให้กับพระเอกอย่างเป็นทางการจู่ๆพระเอกก็พูดขึ้นมาว่ามีอีกอย่างที่ผมยังไม่ได้บอกคุณผมนึกว่าเขาตายแล้วพอเปิดท้ายรถซอนแจยังไม่ตายและขอให้เขาช่วยแต่เขากลับใช้ประแจฟาดซ้ำเข้าไปก่อนที่จะเข็นรถลงน้ำแต่ว่าผมหาประแจนั้นไม่เจอผมคิดว่าคงตกอยู่ในกระโปรงหลังนั่นแหละตอนที่คุณเอาหลักฐานไปใส่กำจัดประแจนั้นให้ด้วยนะทีนี้น้ำเสียงของทนายดูเปลี่ยนไปคุณทำได้ยังไงคุณบอกว่าเขายังมีชีวิตอยู่ถึงคุณจะอ้างยังไงคุณก็เป็นฆาตกรอยู่ดีพระเอกบอกก็คุณบอกว่าอยากได้ความจริงจะได้ว่าความให้ผมได้เธอสวนกลับคุณไม่คู่ควรให้ใครช่วยทั้งนั้นคุณฆ่าคนสองคนถ้าคุณรู้คุณจบเห่แน่เขาก็สั่งให้เธอหุบปากคุณเป็นทนายของผมแล้วทำงานของตัวเองไปทำให้เธอออกมาร้องไห้ข้างนอกแล้วได้เห็นกับอะไรบางอย่างแต่สักพักทั้งคู่ก็กลับมาคุยกันอีกครั้งพระเอกขอโทษเธอที่ตะคอกใส่สัญญาของเรายังมีผลอยู่ใช่ไหมแน่นอนฉันเปิดเผยความลับไม่ได้แล้วพระเอกก็ชี้จุดทะเลสาบที่ทิ้งรถให้เธอรู้ดีมากค่ะฉันจะจัดการเอาหลักฐานไปใส่ทันทีพอทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยเธอก็จะขับรถกลับแต่ด้วยความที่วันนั้นหิมะตกหนักทำให้ขับรถออกมาไม่ได้และพระเอกก็ดันรู้ความจริงว่าเธอคือทนายยังตัวปลอมเพราะลายเซ็นมันไม่เหมือนกันสักพักเขาก็เดินมาที่รถบอกว่าทำแบบนั้นไม่หลุดหรอกเดี๋ยวผมไปหาโซ่ให้ไปรอข้างในเธอระหว่างที่พระเอกหาโซ่เขาก็หลอกถามเธอว่าคุณรู้จักท่านประธานได้ยังไงก็ต้องเรื่องคดีความสิคะคุณเป็นคนบ้านเดียวกับเขาเรื่องนั้นก็ด้วยค่ะพระเอกบอกคุณก็โกหกเหมือนกันบ้านเกิดท่านประธานอยู่เกาหลีเหนือตกลงคุณเป็นใครกันแน่เธอจึงบอกฉันคือแม่ของเด็กที่คุณฆ่าเด็กคนนั้นไม่ได้ทำอะไรผิดเลยคุณทำเกินไป คุณก็เหมือนกันทฤษฎีของคุณเรื่องเซฮีทำให้ผมตกใจ มันแทบจะตรงเป๊ะเลย ตอนนั้นแหละที่ผมตัดสินใจฝากฝังอนาคตไว้กับคุณ แต่คุณน่าจะฝึกปลอมลายเซ็นหน่อยนะ เขาถามอีกว่าคุณต้องการอะไรจากผม อยากได้คำขอโทษหรอ ไม่ แค่ปล่อยให้ฉันไปหาเขา แผนที่นั่นหรอ ผมเกือบบอกตำแหน่งจริงให้แล้ว แต่คุณทำตัวแปลกมากเลยไม่ได้บอกที่จริงไป เธอพยายามจะขอตัวกลับ แต่เขาบอกไปเฉยๆไม่ได้ ทำให้เธอเอาเครื่องช็อตไฟฟ้าจี้ใส่พระเอก แต่เขาก็ดึงขาของเธอเอาไว้ ภาพตัดมาอีกที พระเอกโทรหาตำรวจ บอกว่ามีคนพยายามฆ่าผมมาเร็วๆนะครับ พอวางสายเธอหยิบปืนมาจ่อ แต่เขาบอกสิ่งที่สำคัญกว่าคือการเอาชีวิตรอด แล้วก็จับปืนมาจ่อที่ไหล่และก็เป็นคนยิงตัวเอง จากนั้นไม่นานตำรวจก็มาถึงเข้ามาจับตัวเธอไป ส่วนพระเอกได้รับบาดเจ็บเล็กน้อย พระเอกบอกกับทนายตัวจริงว่าผมไม่อยากเจอคนพวกนี้อีก ไม่ต้องห่วงค่ะ คดีฆ่าเป็นคดีอาญา ต่อให้เป็นการทำผิดครั้งแรกก็ยังเป็นเรื่องร้ายแรง ส่วนเสียงที่บันทึกไว้ไม่ว่าคุณจะพูดอะไรออกไป แต่การดักฟังยังผิดกฎหมายนำไปใช้เป็นหลักฐานในชั้นศาลไม่ได้ จากนั้นเขาถูกนำตัวขึ้นรถไปส่งที่โรงพยาบาล และยังได้รับข่าวดีจากทนายจางอีกว่าคนขับรถกระบะคันนั้นเสียชีวิตเมื่อเดือนก่อน ทำให้เขายิ้มออกมาอย่างสบายใจ แต่แม่ซอนแจบอกทนายว่าอย่าว่าความให้เขานะ ฉันพูดแทนคำขอโทษนะ ไม่งั้นคุณจะแพ้แน่ๆ ฉันว่าฉันรู้แล้วลูกชายของฉันอยู่ที่ไหน ที่ที่จะไม่มีใครบังเอิญไปเจอ ที่ที่มีแต่เขาที่รู้ เพราะสิ่งที่เธอเห็นตอนที่โดนพระเอกตะคอก คือรูปทะเลสาบแห่งหนึ่งที่เป็นพื้นที่ส่วนบุคคล สักพักก็มีรถเครนเข้าไปที่ทะเลสาบ พวกเขาใช้เวลาไม่นานก็เจอและดึงรถขึ้นมาได้สำเร็จ สุดท้ายมินโฮก็ถูกจับในข้อหาฆาตกรรมฮันซอนแจ แบบที่ดิ้นไม่หลุด และภาพยนตร์เรื่อง Confession ฆาตกรรมคำลวงก็จบแต่เพียงเท่านี้ค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ